รุ่นอีกหลังหนึ่งครับ ใส่ไปเขินๆเลยครับนี่ อู้ ป๊าดพี่น้อง ตึงดึงดึงอยู่บ่นะ เอ้ย นี่หลายคักอีหลีวะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่นะ โอ้ อันละก้อยพอดีเลยครับเนี่ย <laughs> หกหลังเนี่ยโอ้ มีเป็นโลแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะครับสิมาพี่น้องมาดักกุ้งด้วยมุ้ง8 ทิศคือเก่าครับ เนี่ยครับน้อง ที่น้องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เอามาใส่กันครับเดี๋ยวสิใส่ให้เบื้องหลังหนึ่งนะครับเด้อมาตากล้องตามมาเลย อันนี้เป็นเฮียที่เฮาใส่ไปแล้วนะครับเด้อเฮียเฮาห่อใส่ไปแล้วครับ โอ้ หอดเลยวะ เอา นะครับ หนึ่งสองครับ โอ้
คือปี้นังนั่น้
หามเอ ยตีลังกา
น้ำเลิกได้นี่
มาเลยมาเลย โอ้ยนี่โชว์พี่น้องยังไงไหม เห็นขาจ้อย นี่ครับต้องดูทางนี้ นี่ น้ำตื่นแท้ อีกได้ครับเดี๋ยวเขาเจ้าลักเอา เอาละได้การแล้วครับ
มันสิ
ไปครับเดี๋ยว
มันสิบ่ไหลติ
ไปหรอกเดี๋ยวสิใส่ให้อีกหกหลังนะครับเด้อเดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นน้ำกันครับ โอเคครับ กี่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับ ใส่บางอย่างครับหากินยังไงเลยพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน <laughs> ไปครับ หลังที่3ครับ โชโอ้ไม่หลอกอ่ะ 1 2 3 เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับอีกหลังนี้ นี่ครับใส่ง่ายครับ ไม่ต้องยังมากมายโอเคครับใส่หลังต่อไปครับ โอ้ งามเลย โอเคครับเดี๋ยวใส่หลังนี้แล้วเดี๋ยวมารอลุ่นยามมื้อเช้าด้วยครับเด้อโอเคครับ ครับผมสวัสดีตอนเช้าๆด้วยครับเด้อพี่น้อง มายามกุ้งครับมาใส่ไว้เมื่อคืนนี่โอ้ออกมาข้างนอกตรงบรรยากาศขนาดเลยครับ เสียงนกเขาขันกุ๊กกรูกุ๊กกรูอยู่พี่น้องเอ้ย ไปลุ่น <coughs> ยามกุ้งน้ำกันครับ มากับพาดมาดครับมื้อนี้ นี่ครับมาเขาใส่ไว้สาอโนดะคือครับ หากินหม่องเก่าครับหากินหม่องเก่า รุ่นหลังแรกกันครับพี่น้องเอ้ย หยาเลยครับ สีนี่แม่ ยกทักดากยกอันนี้ขึ้นสูงให้พี่น้องมึงเนี่ยอ๋อครับมีตะกุ้งเลยครับ เอ้ย สั่นลงดีสั่นลงดี กลางออกก่อนกลางสั่นลงดี สั่นลงดี สั่นลงดีมัด ให้มันตอบ เห็นบ่พี่น้อง หยาเลยครับบางนี่ โอ้ ถือว่า แทกไปเลยครับนี่ พี่น้องเอ้ย ประมาณ2 ขีดได้ครับนี่ โอ้ แบบซี่นี่ อ่ะฟังมันนี้ก่อน ไปยามหลังต่อไปครับ เอารุ่นหลังที่สองครับโอ้หลังแรกได้หลายครับ รุ่นหลังที่สอง แปดเลยครับนี่ บ่ต่างกันเลยครับ พี่น้องให้พี่น้องมึง เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ครับพี่ นี่ตะกุ้งครับเดี๋ยวยกท้ายดูก่อนนะ เดี๋ยว ว่าหันมาทางนี้หันมาทางนี้ว่าทางนี้ไหม พี่น้องเอ้ย หยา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  โอ้ยหอยโอ้ยยังปนเลยครับ เดี๋ยวยี่ดอกเอาถ้าถึงสิเดี๋ยวยี่ได้ยี่ดอกโลนึงอ่ะ เอาใส่เกลือ เอาใส่ก็ได้เอา ห้อยปลา เอาหลังนี่อีกครับ นี่หลังหนึ่งเลยซ้ำนี่แหละครับนี่โอ้ยยังปวดเลย อู้หยาคือกันครับนี่ ยกขึ้นเบื้องหน้าว่ายก นะยกขึ้นอีกที่เบื้องให้เบื้องข้างล่างนั่นเนี่ย เบื้องก่อนครับกุ้งโอ้ เอาตาเพาะ หยา เป็นแปลงที่เนาะโอ้ยยังปนเลยเนาะ
กุ้งล้วน
ไม่ต้องขัดยากเลยครับนี่โอ้แน่นอนอีหลี อ่ะ โอ้ถ้า10หลังนี่ได้ขายเลยเด้นี่ หลังที่4ครับนี่โอ้ แทกขนาดเลยครับ ใส่เป็นแปลนเลย เมื่อนั้นใส่ เอาไปเนี่ยเอาไปเนี่ย โอ้ นี่หลายเฮือนครับนี่ปื๊ดพี่น้องพูดอ่ะ เป็นแปลนเลยบ่มีหยังปนเลยมีแต่กุ้งอ้อยต่อยเลยครับ มื้อนี้ถือคักครับพี่น้องเอ้ย มีแต่กุ้งเลยครับ ไปยามหลังต่อไปครับ รุ่นอีกหลังหนึ่งครับ ใส่ไปเขินๆเลยครับนี่ อู้ ป๊าดพี่น้อง เต้นดึงๆอยู่พุ่น นี่หลายคักอีหลีวะ โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้ อันละก้อยพอดีเลยครับนี่
สะอาดสะอาด
หกหลังนี่โอ้ มีเป็นโลละครับนี่ ใส่หนูไว้หลังหนึ่งครับ เฮ้ย
นู่นน่ะนู่นน่ะเสาหู
เฮ้ย
เดินไป
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาถือให้แน่มัด
ยังก็ดีเลย
โอ้คือเห็ดบาปขึ้นแล้ววะ นี่ครับ มาใส่กุ้งได้หอนหนู ไป
หนูหนักหัวมันหมดมันสิกัด
<laughs> โอ้ใส่ไปสองหลัง ครับหลังสุดท้ายครับ หงายให้กันนี่เบิ่งทรงนี่ ไม่ต่างหรอก คุณที่หลังมุงก็มี พูดอ่ะอุ้ยปื้อได้ปูปิ้งอีก
ปูใหญ่สองตัวบ่ได้
พูด นี่ปูปิ้งอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวไก่
ตัวใหญ่อีหลีวะ ปูนี่6 ตัว 7 ตัวโลเลยครับนี่เบิ่งแล้วนี่ มานะ น้องเอ้ยโอเคครับเดี๋ยวเราไปเทอยู่บ้านให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงครับ ไป เรียบร้อยแล้วครับนี่ ทั้งกุ้งทั้งหนูเลยครับ แทกขนาดเลยปุ่นอันนี้อายุประมาณกุ้งนี่ได้อยู่หรอกครับประมาณโลนึง หนูใส่ไว้3หลังครับถือตัวนึงครับ โอ้คักคักคักมื้อนี่ บางแทกบางแทกเดี๋ยวเราไปเทอยู่บ้านให้พี่น้องเบิ่ง อีกรอบนึงครับ ไป กลับบ้าน มาพี่น้องเบิ่ง นั่นแหละ เอาเลยโอ้ย นะ บางเดียวไหม นี่บางเดียวได้ครับเนี่ย บางแรกครับบางแรก นี่สองบังครับนี่ ได้แล้วก้อยหนึ่งแล้ว หันตรงๆ
เดี๋ยวประมาณ
หันตรง ไหลไม่เลย นั่นแหละ ปล่อยเลยปล่อยเลยมันตกมันเอง เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เละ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 หลังนี่ มันยังป่นเลยครับมีแต่กุ้งอ้อยต่อยเลย ไปขายเด้อ มันได้คาเบียร์เด้อ
โอ้ย
ฮะ
ว่าบ่ขายเพราะได้ค่าเบียร์
<laughs> เอ้า
ขอยโพดลงนี่ก็ข้าวเดียวแล้วเลยดิ
ฮะ
มันขึ้นลงทางพี่ก็ได้
หลายรุ่นเนาะเฮ้ยบ่มียังป่นเลยครับ มุ่งแปดทิศเฮาได้ทำงานนี่หลิ
ในป่าเพิ่นนี่เราอยากได้เด็ดเบ็ดแต่สิโอ้เราว่าคือคักแถวว่าเรา
เอากูดีกว่า
บ่ได้ แบ่งให้เรากินเนาะ ไปหาหมอแล้วป่านนี้ มื้อแลงไปซองมื้อเราเนาะ มื้อแลงเนาะ มาไหนก็อยากไปซองมื้อเราอยู่เด้บ่รู้ว่า
ยังมาเลยยังมาเลย ปล่อยเนี่ย ไหลมาเลย เฮ้ยเละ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  โอ้ยสุดยอดครับไม่ยังปนเลยพี่น้องเอ้ย สวยๆเลย เต็มกระมังเลยแค่6 อันได้ครับนี่ กับสูตรไอ้เฮียปลาดุกด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง หม้องใดสาใดมีกุ้งนี่บ่มี บ่พลาดแน่นอน
อันนี้ สั่งมาจากไหน เป็นนี่
<laughs>
บอกสุดเขาเลย
สั่งเลยครับนี่ มุ้ง8 ทิศครับ สั่งในลาซาด้าเลยพิมพ์เลยอันละ50 บาท อันนี้ว่าได้ตัดอันนี้ทิปแตกเอาออกหู นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับเด้อพี่น้องนี่ วิธีดักอิหยังก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเอา สวัสดีครับ